ป่าบอลใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าแมนมีอะไรมาเล่าเนี่ยเขาเขายังอยู่กันเยอะเลย
อืม
เนี่ยเรายังเล่าได้อยู่ อ่ะ
อ่าคือว่าอ่า
นี่นะ <laughs> เออ
คือว่าตอนประมาณผมอยู่มหนึ่งมสองอะพี่
เออ
เอ่อมันมีแบบ คือคือมันมีน้าของผมคนหนึ่งที่แบบแกแบบโดนปอบเข้าอะพี่
เอ้าเหี้ยปอบ
ใช่ใช่
เออ
แบบแกจะโดนเข้าตลอดเลยพี่
เออ
แต่มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่แบบว่า วันนั้นตอนประมาณหกโมงเย็นช่วงหน้าหนาวแบบเนี้ยพี่ คือ
อืม
ผมไปหา เอ่อเขาเรียกว่าเป็นเลยพี่ รุ่นพี่รุ่นน้อง
อ๋อไปหาลูกพี่ลูกน้องเออ
อ่าครับ ซึ่งเป็นลูกของของของน้าอะพี่
เสียงหาย เสียงเบา
อ่าซซึ่งเป็น ลูกของน้าอะที่ผมไปหา
เออ เออ
ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นไก่ใคร
โอ
เออผ้มก็แปลกใจอยู่
เออ
ก็เลยไปถาม บ้านข้างๆว่าเป็นไก่ของใครที่แบบ เหมือนสภาพเหมือนหมากัดอะพี่
อ๋อแบบยับเลยฮะ
ใช่
เออ เสร็จปั๊บ
ก็ไปถามก็ไม่มีไม่มีไก่ใคร
อืม อืม
พี่คนนั้นอะ ที่เป็นพี่ชายผมอะที่ผมไปหา
เออลูกพี่ลูกน้องกันเออ
อ่า ก็เลยเอาไก่ตัวนั้นไปขังไว้นึกว่าเป็นไก่ของละแวกบ้าน
อ๋อคือมันตายแล้วแต่ว่าเราเอาไปเอาไปเก็บ
ไม่ไม่ยังไม่ตายพี่
อ๋อยังมันล่อแร่อยู่
ใช่นอนนอนอยู่
เออ เออโอเค
ก็เลยไปขัง
เออ
ทีนี้ก็ แม่แก ก็เดินไปหาแม่แก แม่แกมีสภาพแบบเหมือนจะเป็นไข้
เออ
แต่แต่แต่ลูกชายแกรู้แล้วว่า เอ่อ อาการอย่างเงี้ยก็คือจะมีอะไรมาเข้า
อ๋อเพราะว่าเขาเขาโดนกันประจำ
ใช่ใช่ใช่บ่อย
เออ มีอะไรมาเข้าเขาชินกับเขาตรงนั้นเออ
ใช่พี่
เสร็จปั๊บ
อ่าทีนี้ก็เลยแบบ ลูกชายแกก็เลยถามว่าเป็นไรไหมแบบแกก็บอกว่าแกวินหัว
เออมึนมึนเออ
เออ เออมึนๆทีนี้
เออ
ผมจะออกไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ปากซอยกับพี่แกพี่พี่ชายคนนี้ก็เลยถามถามแม่ว่าแบบ
เออ
จะเอายาไหม
อ๋อนึกว่า
หรืออะไร
มันไม่ได้เกี่ยวกับผีเข้าอะไรอย่างเงี้ยเออว่ามึนมึนหัวเออ
ใช่ เอายาไหมแม่แกบอกว่าอ๋อก็ไม่เป็นไร
อืม
ผมก็เลยเออไปกินก๋วยเตี๋ยวอะไรเสร็จก็กลับมา
อ่า
แล้ววันนั้นมันมี มันมีงานอยู่อยู่บ้านด้วยเป็น
เป็นงานบุญใช่ไหม
เอ่องานบุญเป็นหมอลำ
เออ เออหมอลำ
ครับ
เออ
ทีนี้ผมก็เลยกลับบ้านไปอาบน้ำ ในจังหวะนั้นน่ะที่ผมหายไปอ่ะ
อ่า เออ เออ
แกก็เริ่มเริ่มแบบ เราจะตัดไปตรงที่แกเล่าเลย
เออ
คือ พอแกกินข้าวเสร็จอะไรตอนประมาณทุ่มสองทุ่มอะ
เออ
ก็นั่งคุยกันอยู่กับครอบครัว
อืม
อ่าเท้าความไปแบบว่า
อืม
ผัวแกไม่อยู่นะพี่
อืม
คือแบบมีเมียน้อย
อ๋อ
ใช่
เออ
แล้วตัดกลับมาอีกผมขอตัดกลับมาอีกก็คือตอนกินอยู่อะนะ
เออ เออตอนกินอยู่
แก แกเห็นลิงเห็นทั้งครอบครัวเลยพี่
ลิง ลิงตัวใหญ่ไหม
เป็นลิง
ตัวใหญ่
เป็นลิงดำ
ลิงแบบรูปร่างปกตินี่ใช่ไหมหรือตัวเล็กหรือตัวใหญ่ไหม
ๆเอ่อ ประมาณเป็นตัวลิงอ่ะ
เออตัวลิงเออเออลิงปกติแต่มันดำ
ก็ไม่ใหญ่ เท่าเด็ก ใช่
เออ
เป็นแบบอยู่บนต้นไม้ บ้านแกเลย
เออส่วนมากคนโบราณบอกว่า ลิงหมาพวกนี้จะเป็นปอบมันมาในมันมาในรูปแบบนี้ใช่ไหมพี่เคยได้ยิน
อืม ใช่ ปกติของคนที่โดนเข้าบ่อย
เออ
เป็นลูกชายหรืออะไรแกจะโกรธพี่ก็เลยแบบ
อ๋อ ด่า
ได้ได้รองเท้า
เออรองเท้า
ขว้างใส่เลยครับ
อ๋อ
แล้วมันก็กระโจนจากต้นไม้อะลงมาแล้วก็ วิ่งออกหลังบ้านตรงนี้เลย
อ๋อ
ตรงนี้เลย
ตรงบ้านที่กูไปเมื่อกี้เนี่ย
ใช่เนี่ย
เอาแล้
ตรง
วเราพากูไปทำไมวะ
จริง ครับ แหละ
โดดจากหลังบ้านตรงนั้น
ใช่
เออ
ก็เลยแปลกใจไงพี่แบบเออมันมันเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวเรา
อืมอืม
ทีนี้เอาเท้าความมาก็คือผัวแกไม่อยู่บ้าน
เออมีเมียน้อย
เป็น ใช่พี่เป็นเป็นเดือนเลยนะครับ
เออเป็นเดือน
แล้วแกก็เริ่มสังเกตตัวเองว่าเวลาไปส่องกระจกอยู่ที่บ้านนะ
อืม
อยู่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 ในห้องแต่งตัวหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
จะได้กลิ่นแบบ กลิ่นเหม็นนะพี่
กลิ่นเหม็นแบบกลิ่นศพงี้เหรอหรือกลิ่นอะไร
ใช่ใช่กลิ่นแบบ
สาบสาบ
เน่าเน่าเลย
เออกลิ่นเน่าโอเค
ทีนี้แบบ ในในความที่ผัวแกแบบ ไม่อยู่บ้านแกก็เลยแบบ จะย้ายจากชั้นบนของบ้านนะ
ลงมาชั้นล่าง
จะจะมานอนกับลูก
เออ
ชั้นล่างพี่
อ่า
ก็เลย เก็บของเก็บอะไรเสร็จ
อันนี้มันเริ่มเข้าพีคแล้วนี่หว่าเนี่ยเออ
เก็บของเก็บอะไรเสร็จแบบ เอาเตียงออกเอาอะไรออกเลยนะพี่
เออ
แต่บังเอิญอ่ะไปเจอพี่ เจอหุ่นขี้ผึ้งครับ
โอ้มีคนทำของใส่
ใช่
กูว่าแล้ว
ผมก็ก็เลยคิดว่าเออน่าจะเป็น ตัวนี้แหละ <chuckles>
อ๋อ
ใช่แบบ แกบอกว่าเป็นด้ายเก้าสีหรืออะไรเนี่ยเจ็ดสีหรือเก้าสีผมจำไม่ได้แต่ว่า
เออถ้า ดูดูแล้วเนี่ยหมายถึงว่าเมียน้อยทำให้ผัวรักผัวหลงตัวเอง
ใช่
แล้วคราวนี้ผัวก็ผัวแกก็ไปแล้ว
ใช่พี่
แต่ว่าของมันก็ยังอยู่
ใช่
เขาเคยประมาณนี้ใช่ไหมพี่พี่คำนวณพี่คิดถึงถูกใช่ไหม
ใช่
สรุปแล้วคือเมียน้อยคนนั้นมาเล่นของใส่ผัวแก
ใช่ ใช่พี่
แล้วของเลยมาเข้าตัวแกตัวผู้หญิงคนนั้น
ใช่ ใช่แล้วก็เป็นปอบ
เออแล้วยังไง แกเป็นปอบไปเลยเหรอ
ไม่ไม่คนคนที่เล่นใส่เป็นปอบน่าจะมาหาผัว
อ๋อคนที่เล่นใส่ อ๋อ
ประมาณนี้ ที่ที่แกเอามาให้ดูอะเป็นหุ่นหุ่นขี้ผึ้งแต่เป็นด้ายสามสี
เออ
ไปถามหมอหมอทำเขาบอกว่า ผมก็ ผมก็เรียบเรียงน่าจะเป็นคนเดียวกัน ในวันนั้นเลย
อ๋อเข้าใจแล้วคือ
แล้วก็ของเข้าตัว
ของเข้าตัวตัว
เมียน้อยอ่ะน่าจะเป็นปอบ
คน เมียน้อยเป็นปอบ
ใช่
อ๋อ
ก็จะประมาณนี้พี่อันนี้แบบเรื่องจริงเลยนะ <chuckles>
อืม เออ
แล้ว <chuckles> สรุป ไก่ตัวนั้นตอนเช้าตาย <chuckles>
เออ
ครับ
อ๋อนี่ครับเรื่องของน้องแมน อืมขอบคุณมาก
ครับพี่ <chuckles>
ที่ ยังมีเรื่องมาเล่าเดี๋ยวพี่มาใหม่ถ้ามีเรื่องอีกเดี๋ยวเราเจอกันอีกโอเคครับขอบคุณน้องแมนครับ
ครับ ครับผมครับ
นี่ เรื่องลี้ลับ ซับซ้อนซ่อนเงื่อน ที่เราจะได้เจอกัน เรื่องปงเรื่องปอบเสียงหายบ่อยเลยครับกระตุกอ้าว มันขึ้นสัญญาณเขียวอยู่นะครับ เขียวในที่นี้หมายถึงว่า ชัดนะครับ เสียงหายบ่อยกระตุกค่ะ อืมเหรอ อืม เสียงกระตุกบ่อยกระตุกบ่อยเหรอครับ กระตุกบ่อยนี่ผมขยับซ้ายแล้วนะครับเข้าไปในบ้านก่อนนะ เรื่องสุดท้ายกระตุกเสียงหายบ่อยมากเลยค่ะอ๋ออันนี้ผมจะรวบอ่าผมจะเรียบเรียงให้นะครับ เรื่องสุดท้ายมันจะเป็นประมาณว่า พี่น้องเขาอ่ะ มีอ่าตอนนี้เสียงชัดแล้วใช่ไหมครับ ไม่มีกระตุกแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้เสียงชัดแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องที่น้องเขาเล่าให้ฟังเมื่อกี้ เพราะว่าเมื่อกี้ผม มันกระตุกบ่อย ยุง ชัดโอเคครับอ่า คือน้องน้องแมนเมื่อกี้เขาเขา เขามีลูกพี่ลูกน้องมีญาติเขาแล้วเขาแบบว่า เขาไปเล่นที่บ้านญาติ แล้วเขาได้ไปเจอเหตุการณ์ประหลาดคือว่า ไก่ไก่ของที่บ้านเนี่ย โดนโดนโดนกัดเหมือนหมากัดแต่ว่า เหมือนว่าที่บ้านเขามันไม่ได้มีหมาในละแวกนั้นแล้วไม่ได้เลี้ยงหมา แล้วคิดแต่เขาก็ยังคิดในในทางที่ดีว่าอาจจะเป็นหมาบ้านอื่นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ แต่ว่าเรื่องนั้นมันมันไม่ใช่เรื่องเรื่องสำคัญแต่ว่าเขาแค่เล่าขึ้นมาเขาเขาปะติดปะต่อเรื่องเรื่องไม่ได้เพราะว่าน้องเขาไม่เคยเล่าให้ใครฟังเขา เล่าเรื่องไม่ไม่เก่งอ่ะผมจะขอเล่าเล่าแทนแล้วกัน คือเขามีป้า กับลุงใช่ไหมครับแต่ลุงเขาเนี่ย ไปไปไปติดเมียน้อยแล้วเขาแยกทางกันได้เป็นเดือนแล้ว เขาแยกทางกัน ได้ได้เป็นเดือน แล้วคราวนี้วันนั้นน่ะน้องแมนเขาไปไปเอ่อไปหา ไปหาป้าที่บ้าน พอไปหาป้าที่บ้าน แล้วเขาไปเจอเอ่อ เงาเงาเหมือนลิงซึ่งคนสมัยก่อนเขาจะบอกว่าเป็นอย่างนี้ครับคนไม่ใช่สมัยก่อนอ่ะคนบ้านผมอ่ะ ถ้าเป็นปอบมาในมันจะมาในเอ่อเขาเรียกว่ามาในลักษณะ เป็นลิงลิงสีดำตัวใหญ่หรือตัวเล็กอะไรก็แล้วแต่กับหมานะครับเป็นหมาหมากับลิงเนี่ยเขาจะพูดกันประมาณนี้ คนที่เป็นปอบคนที่อ่าเขาจะมาในลักษณะนี้ครับ มันค้าง อ่า มันจะมาในลักษณะเป็นลิงลิงสีดำแล้วก็หมาตัวสีดำ เขาจะคิดว่าคนคนแถวบ้านภาคอีสานผมเนี่ยเขาจะคิดเขาจะบอกกันว่าถ้าเป็นสัตว์สองสองอย่างเนี่ยจะเป็นปอบนะครับ คราวนี้เขาไปเจอเอ่อลิงตอนที่เขานั่งทานข้าวกันอยู่ข้าว ตอนข้าวเย็นนะนะ ประมาณหนึ่งทุ่มเขาไป บ้านเขาจะมีต้นไม้ต้นหนึ่งต้นต้นไม้ใหญ่เขาก็นั่งทานข้าวกันอยู่ในครอบครัวเขาแล้ว เอ่อเขาเห็นลิง ลิงตัวหนึ่งสีดำ ซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะ แม่เขาอ่ะ เคยโดนผีเข้าบ่อยก็คือป้าของน้องแมนน่ะ เคยโดนผีเข้าบ่อยแล้วแต่เขาเขาก็เลยชินแล้ว เขาก็เลยโมโหว่าทำไม กูกินข้าวอยู่ทำไมมึงยังจะมารังควานกูอีกเหรออะไรอย่างงี้เขาเลยจับเอารองเท้าเขวี้ยง เขวี้ยงลิงแล้วโดดโดดลงออกลิงมันก็เลย เป็นเงาอะนะมันก็ไม่เห็นตัวลิงชัดหรอกเป็นเงาแล้วก็โดดลงไป โดดลงออกจากต้นไม้แล้ววิ่งไปทางหลังบ้านแล้วไอ้บ้านที่ผมไปไลฟ์มาเมื่อกี้มันคือบ้าน <laughs> มันจะมีบ้านอีกข้างๆกันมันคือบ้านหลังนั้นน่ะบ้านใกล้ๆกันนะครับ วิ่งไปทางบ้านหลังที่ผมไปไลฟ์อ่ะ วิ่งไปทางนั้นน่ะ แล้วคราวนี้เหมือนมันสถานการณ์มันหนักเข้าแล้วคราวนี้แม่แม่ แม่ของผู้ชายคนที่เอารองเท้าเขวี้ยงเขวี้ยงลิงไปนั่นน่ะ เรียกว่าป้าแล้วกันนะครับป้าของน้องแมนเขา ป้าของน้องแมนเขาก็เลย อยากลงมานอนกับหลานข้างล่างบ้านเขาเป็นบ้านสองชั้นนะเนาะ เขาก็เลยเดินลงมาย้ายของออกเพราะว่าเขาต้องมาจัดที่นอนใหม่ คราวนี้มันมาพีคตรงนี้ครับ เขามาเจอหุ่นขี้ผึ้ง มีคนทำคุณไสยใส่เขาครับ เขามาเจอหุ่นหุ่นขี้ผึ้ง เจอหุ่นขี้ผึ้งที่เอ่อมีด้ายด้ายเจ็ดสีพันอยู่ พันอยู่ อยู่ใต้เตียงเขา มันก็เลย เขาเราก็เลย สันนิษฐานว่า คงจะเป็นเมียน้อยครับ ไอ้คนที่มาแย่งเอ่อ มาแย่ง ลุงจากป้าไปเพราะว่าลุงเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวที่น้องแมนพูดนะก่อนแต่เขาไม่ได้พูดในไลฟ์เมื่อกี้หรอกเขาพูดกับผมไว้ก่อนหน้านั้นแล้วว่า แกเป็นคนดีมากแกไม่แบบผิดลูกผิดเมียไม่แบบว่าไม่ เป็นคนไม่เจ้าชู้ครับ แล้วอยู่ดีๆไปเจอผู้หญิงคนเนี้ย ทำไมถึงแบบ ทิ้งเมียไปเลยเป็นเดือนสองเดือนอะไรเงี้ย ซึ่งสรุปแล้วคือเขาเลยไปสืบเรื่องเรื่องราวทุกอย่างมา ผู้หญิงคนนั้นน่ะเป็นคนเล่นของใส่โดยให้หมอหมอทำ หมอคุณไสยแถวบ้านผมเรียกหมอทำ ทำของใส่แล้วตัวเองรักษาของไม่ได้ตัวเองเลยไปไปเป็นปอบคราวนี้ แต่หลังจากนี้น้องแมนมันไม่ได้เล่าแล้วมันกลัวครับ มันเลยไม่เล่าต่อผมผมก็รู้มาเท่านี้ครับผมรู้มาเท่านี้ ทำไมเสียงพี่หายหาย ตะกี้เสียงพี่หายเหรอครับ หายเหรอครับผมอยู่คนเดียวนะผมอยู่ตรงถนน ถนนเป็นแบบเนี้ย นี่หลังรถผม นี่ครับเดี๋ยว พอเข้าใจอยู่ใช่ไหมครับคือ หลังจากนั้นน่ะลุงเขาก็กลับมาบ้านเหมือนเดิม แล้วเขาก็เลยมาพูดเล่าต่อๆกันมาว่า เมียน้อยคนที่มาทำคุณไสยใส่ ใส่ ป้าน้องแมนน่ะ เป็นปอบ ว่างั้นแล้วเขา เขาก็เหมือนกับไล่ออกจากหมู่บ้านหรืออะไรประมาณนี้แต่ว่าน้องแมนไม่ได้พูดในไลฟ์นะครับแต่น้องแมนพูดกับผมก่อนที่จะเข้าไลฟ์มา เหมือนเขาเขาก็ขับไล่ผู้หญิงคนนั้นน่ะที่เป็นเมียน้อยออกไปจากหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องมันก็เงียบไป อืม นั่งเล่าอยู่ไหนคะเนี่ย ผมมาสถานที่จริงเลยนะครับผมมา บ้านไม้ก่อนหน้านั้นที่ใครที่ได้ดูผมมาบ้านไม้ที่มีคนผูกคอตายผมก็ไปนั่งอยู่ตรงนั้นแหละ กับป๊า บ้านที่ผมมาเล่าชื่อว่าบ้านแดงใหญ่นะครับ บ้านแดงใหญ่นี่จะห่างจากบ้านผมประมาณสามสิบกิโล ผมขับรถมาครับ เพื่อที่มาหาเขา เพราะว่าเขาไม่สะดวก จริงๆผมจะไลฟ์ได้นานกว่านี้อยู่แต่ว่า เก็บไว้เป็น อี พี หลังๆ เขาว่าไม่อยากเล่าแม็กเดียวหมดเนาะ ไปพักหนึ่งครับผม ขากลับนี่ผมจะหลอนนะครับ เพราะผมกลับคนเดียวนะ มามาคนเดียวกลับกลับคนเดียว ห้ามไม่มีคนอื่นกลับกับผมนะครับ ต้องภาวนาห้ามให้ไม่มีคนอื่นกลับกับผมนะครับ ผมว่าฟังเรื่องพี่สิงห์กับพี่ออนเนี่ยก็หลอนพอๆกันนะ แต่เราต้องเดี๋ยวผมไปดูย้อนหลัง ผมว่ามันน่าจะหลอนเหมือนกัน ของพระด้วย เอาพระมาอยู่ครับ พระประจำผมนี่แหละครับ ครับผม ตอนนี้ผมเล่าก็คนดูก็เป็นร้อยอยู่นะ ก็ถือว่ายังติดตามกันอยู่ ผมจะทำอย่างนี้ครับหลายๆ อี พี เกี่ยวกับ เพราะว่ามีคนชอบว่าหาคอนเทนต์ตัวเองด้วย มีคนชอบว่าอ่ะถ้าผมคุยสนุก เล่าสนุกก็เดี๋ยวผมจะไปสัมภาษณ์เขา ผมจะเสาะหาไปเรื่อยๆ ใครที่มีเรื่องเล่าอะไรอย่างนี้ ผมก็จะไปถามเขาไปสัม